ช่วงนี้รับงานแน่นเหลือเกินต่อไม่ได้แทบไม่ได้พักเลยในการทำงานสำหรับต่อธนภพช่วงนี้
เอ้ยผมชัดเจนพี่ว่าผมไม่ใช่ผู้ชายสายพักเท่าไหร่
อ่า
เป็นผู้ชายสายทำงานเป็นเป็น active เป็นคน active ครับ
เป็นไงความรู้สึกที่เราเป็นแบบเหมือนว่าเป็นเป็นคนหนึ่งเป็นดาราคนหนึ่งในในในบ้านเราที่แบบว่ามีงานต่อเนื่องเลยในในเรื่องของงานอีเวนต์
อืมต่อเนื่องเหรอ
ใช่พูดเดี๋ยวนี้ดาราทุกคนหายไปหมดแล้วนะ แต่ต่อธนภพยังแบบว่า
ไม่ผมรู้สึกว่าเราก็สลับสลับกันแหละครับเพราะว่ามันมันก็เป็นช่วงแล้วก็ เอาจริงๆไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะเราเราก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเรา plan แบบอย่างเช่นโปรเจกต์การแสดงเราอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าที่ผ่านมาผม plan ว่าผมจะออกมาทุกปีอะแต่มันไม่เคยทำได้เลย
อ่า
มันจะกลายเป็นปีเว้นปีตลอดอะไรเงี้ยฮะใช่มันก็ด้วยมันด้วยปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่เข้าใจแล้วนะว่าจริงๆแล้ว
อืม
อยากผลิตงานออกมาให้ทุกคนดูได้ทุกปีนั่นแหละ
อืม
ใช่
แต่อย่างอย่างเวลาจะจะรับงานต่อเราเราจะดูอะไรอย่างไรยังไงก่อนว่าจะเหมาะกับตัวเองไหมหรือไม่อะไรยังไง
ช่วงนี้ก็สไตล์ก็เปลี่ยนอีกแล้วครับ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนจะเป็นบทนำใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้คนนำ
อืม
แล้วไม่ใช่คนเบื้องหน้าด้วยคนเบื้องหลัง
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเราให้ใจกับทีมงานมากขึ้นแล้วเรารู้สึกเราอยากสัมผัสทีมงานหลายๆแบบเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มศึกษาพี่ๆทีมเบื้องหลังเยอะขึ้นนะครับว่าแบบเออพี่ภูมิกับคนนี้อุ้ยคนนี้เก่งเราน่าจะแบบไปอยู่ในมือเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่มันแสดงว่าเราต้อง พิถีพิถันในเรื่องคุณภาพมากขึ้นถ้าถ้าเกิดเราดูถึงเบื้องหลังว่าใครจะมาเป็นช่างภาพใครจะมาเป็นกำกับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออ เรียกว่าผมสนใจแล้วกันแต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราไม่ทำงานกับคนไม่มีชื่อนะ
อืม อ่าฮะ
มันหมายถึงว่าบางคนบางคนเราแค่เจอกันแล้วได้คุยกันอะ
อืม
เราจะรู้เลยว่าเขาอะอยากทำงานจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแบบมี passion ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ผมมาชอบทำงานกับคนมี passion
อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะเลือกแล้วมาเราจะต้องดูก่อนว่าเออทีมงานมีใครที่แบบว่าเออเราพอจะคุยได้หรือว่าจะแบบว่าส่งต่อ passion กันได้หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่หรอกเอาแค่ผมรู้สึกว่าทีมนี้เขาแบบ ตั้งใจและดูมันน่ะถ้าถ้าเราทำเราก็ไปหมดฮะ
เออ เออ
แล้วก็แต่ว่าเรื่องบทก็ไม่ได้เข้มข้นน้อยลงผมก็ยังยังรู้สึกว่า
เออ
ยังพิถีพิถันเพราะว่า เราไม่ได้มีความคิดจะ อยู่กับที่ เรายังอยากแบบไปข้างหน้ายังอยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยังพัฒนาได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
มีบทไหนที่เราแบบเฝ้ารอไหมคะต่อแบบ อยากจะเล่นอยากจะลุยสักทีแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสอะค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยน่าจะเลิกพูดไปนานแล้วฮะ
เออ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า บทที่นักแสดงรอมัน ในความคิดผมมันไม่มีครับ
อืม
มันอยู่ที่จังหวะช่วงเวลาช่วงชีวิต
เออ
มากกว่าแล้วก็อยู่ที่ว่าแบบช่วงนั้นผมอินอะไรด้วยแบบบางครั้ง บทดีมากแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มันก็ยากอะแบบ ใช่
จะลองจะลองแบบว่า ร่างเข้าโครงบทเองแล้วคุยกับนักเขียนบทสักคนหนึ่งแล้วทำมาสักเรื่องหนึ่งไหมต่อในในในบทที่เราเองอยากจะเล่นจริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆที่ผ่านมามันก็คือคือนะมาตลอดเลยครับแต่เราแค่แบบไม่ได้ออกหน้ามากขนาดนั้นที่จะแบบแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่าง
อ่า อ่า
แต่เราอ่ะชอบช่วย
อืม
ชอบช่วยแบบพี่ๆคนอื่นว่าแบบเอ้ยมีอะไรผมแชร์ได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเราก็เป็นคนเสพเยอะก็ชัวร์ประมาณหนึ่งว่าเอ้ยเราเราเสพเรื่องอะไรที่มันแบบ
อ่า
ไม่ใช่ชีวิตประจำวันเยอะอะแบบเออแบบเช่นแบบช่วงหนึ่งมันอินงูอย่างเงี้ยก็จะอินสัตว์เลื้อยคลานเรื่องสัตว์เลื้อยคลานแชร์ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ไปเริ่มแชร์กับพี่แอนนี่ยังฮะ
ก็คุยเรื่อยๆครับ
เออ
อ้าวแต่อย่างพี่แอนนี่คือ เพราะเขาเป็นคนที่ผมอยากทำงานด้วย
อ่
อืม
ผมรู้สึกว่าชอบไฟในตัวเขา
า
อ่า
มันร้อนแรงดี
อ่าฮะ
เออ
ใช่
ได้ยินกิตติได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาบ้างไหมคะแบบว่าเวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ยค่ะ
แต่
เรื่องนั้นผมไม่เทครับเพราะผมรู้สึกว่า แต่ละคนมันเคมีไม่เหมือนกัน
อ่า
ต่อให้เราได้ยินแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามมันไม่ได้แปลว่าเราจะเจออย่างนั้น
อ่า
สุดท้ายมันคือตัวเรามากกว่าแล้วก็แต่สิ่งที่ผมเก็บผมแบบจำแม่นเลยก็คือ เขาพิถีพิถันในงานเขา ผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาแค่เนี้ยแค่ประโยคสั้นๆ passion มันแบบแน่นมากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จะต้องเตรียมตัวไปละลายพฤติกรรมกับพี่แอนไหมฮะ
ก็ถ้าพี่เขาพร้อมเริ่มเมื่อไหร่ผมก็พร้อมเริ่มเลยครับ
ขั้นตอนแรกอาจจะต้องไปชวนกันวิ่งก่อน
เออช่วงนี้
อุ้ยแรงมาก
ต้องตื่น
หนีวิ่งบ่อยมากผมอะ
เรามี skill มั้ย้เรามี
หกโมงเชา
skill หลังจากที่เราไปซ้อมวิ่งมาเดือนที่แล้ว
skill ไม่มีอาจจะมีขาที่ยาวผมเดินเร็วสู้ได้
อ่า
วิ่งหน่อยเดี๋ยวผมเดินเร็วตาม
แสดงว่าถ้าพี่แอนชวนไปละลายพฤติกรรมในแนวนั้น ที่ต่อคิดอะ
ก็ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปฮะ ตื่นยากตื่นยาก
เราจะบอกเลยว่าต้องตื่นหกโมงเช้านะ
จริงเหรอ เช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะมันต้องไปสูดอากาศไงสวนเบญจกิติ
เมื่อผมเห็นก็มีคนวิ่งเย็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่แอนแต่พี่แอนไปตีห้า
เตรียมเตรียมเตรียม
อ๋อ
เออพี่แอนไปจากทองหล่อ
ชวน ชวนชวนพี่แอนวิ่งตีวิ่ง
เดี๋ยว
ต่อดูกังวลนะเหมือนไม่อยากรับละครเรื่องนี้แล้ว
ตอนเย็นได้
ไม่
ต่อ
ถ่ายรูป
ใจทันไหม
ไม่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลเดี๋ยวถ่ายส่งกันบ้านก็ได้
เออ
หรือเดี๋ยวผม video call แม้ตอนวิ่งว่าพี่ผมวิ่งอยู่นะฮะ อ่า
เออคือมีแผนสำรองอ่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องขาแล้วเราพูดถึงเรื่องรูปล่าสุดที่หลายคนมองว่าอันนี้คือ พี พี เลย
เออ
ที่เราไปถ่ายรูปล่าสุด
เออนั่นก็เอ
เราดูโค้เป็นมุมแต่ละมุมคือใช่เลย
ที่ทำไมพูดงั้นผมเกิดก่อนนะนะ
ไอเราเกิดก่อน
ไม่สุดท้ายผมว่า แน่ เราเราข้ามเรื่องหน้าตาไปเนาะ
อ่า
ไอ้กันมันทำอะไรไม่ได้
อ่า
หมายถึงว่าอย่างอย่างสไตล์แต่งตัวผมรู้สึกว่าคนเรามันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ยุคนี้เอาพูดจริงผมเริ่มอินเสื้อผ้าผู้หญิง พูดจริงว่าเพราะว่าเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเราเราอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีกำแพงหรอกไม่ว่ามันจะ cutting ผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามันเหมาะก็คือเหมาะจบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ติดใส่ขาสั้นอยู่แล้วมันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไร
แต่หลา
เราเห็นรูปเรารู้สึกว่าเหมือนพี่พีไหม
เออเพราะหลายคนบอกว่าท่าโพสและท่าโพสและองศา
เออ ไม่เอาจริงป่ะตอนลงคือมั่นสุดๆว่า เป็นตัวเองสุดๆ
แต่พอดูแล้วรูปที่รูปที่บิดขาไขว่
แต่พอคอมเมนต์มาพอคอมเมนต์มา
ก็เนี่ยก็เป็นหน้าแบบ
ห้าง จริงๆแล้วพอคนไปเม้นแล้วมันรู้สึกยังไงวะอ้าว
ไม่รู้สึกเอาจริงเพราะว่าผมผมกับพี่อะเอาตรงๆก็คือมันรักกันอยู่แล้วอะ เราอะไม่ได้ติดเอาจริงเวลาใครจะบอกว่าแบบเอ้ยเหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันรับได้หมดนะฮะแล้วยิ่งเราเราทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยมันมันก็ไม่ได้แปลกมันก็เป็นความคิดส่วนบุคคลแต่ว่า เอาเป็นว่าเราก็รู้รู้ตัวเองแล้วกันว่าเอาจริงอย่างผมกับพี่อะ อ่ะพี่เคยเจอเราทั้งคู่อะเอาอะไรมาเลียนแบบกันก่อน มันไม่มีอะไรจะมานั่งเลียนแบบกันได้หรอกเออแบบมันคนละทางกันอะไร
แต่เราไม่กังวลกับเรื่องกางเกงเราใช่ไหม
กังวลบ้าง
มันประมาณกี่นิ้วอ่ะพี่ต่อ
สิบหก
สิบหก
มั้ง
อ่ะไม่งั้นพี่ต่อเวลาถ่ายรูปเสร็จเราดูไหมว่า มันโอเค
ดู
เช็คความเรียบร้อย
ไหม
ดูแต่ว่าผมเป็นคนดูไม่ค่อยละเอียดจะมีพี่กบผู้จัดการอ่ะช่วยเรื่องคือพอมันบานนะฮะ
อ่าอ่า
มันจะมีเหลี่ยมที่ต้องระวัง
เออใช่
เออ ใช่ป่ะ
ไม่เข้าใจ
มี ก็จะมีทักบ้างว่าเอออันนี้ลบได้ไหม ดึงได้หรือเปล่าหรือเบลอนะ หรือเราจะแปะทับไปเลย เพราะตอนนี้มันมีรูปหนึ่งที่กำลังจะลง
อ่าเดี๋ยวพี่ save เลย
แล้วมันอาจจะแบบมันอาจจะต้องใช้วิธีแปะเลยถ้าจะลง
อ๋ออันนั้นแปะพี่ขอดูว่ามันผ่านเซ็นเซอร์ไหมเผื่อมัน
มันมันอยู่ในกล้อง
เผื่อความเห็นไม่ตรงกัน
แต่รูปมันดุดันประมาณหนึ่ง
โฆษณากันจริงหรือเปล่า
ตั้งแจ้งเตือนก่อน
ไม่ ไม่ได้ดุดันในแง่หน้ามันดุดันในแง่รูปร่าง
แสดงว่าผู้จัดการก็ต้อง save เราในทุกๆองศา
ไม่เราก็ผมแชร์เพราะว่าผมผมเป็นคนเลือกรูปไม่เก่งหมายถึงว่าผมอ่ะเป็นคนที่สมมติว่าผมบอกว่าหน้านี้ดี ทุกคนจะพูดว่าไม่เห็นดีเลย
เออมันขัดกับคนอื่น
เออ
สมมติว่าถ่ายโฆษณาลูกค้าจะชอบถามเราไงว่าน้องต่อชอบรูปไหนคะ นี่ครับทุกคนจะแบบอืมพี่กบว่าไงคะ ถามเราแล้ว
จริงๆมันมีมันมีเสีย self ไหมเพราะด้วยความรู้สึกของเราว่ารูปเนี้ยองค์หน้าเราดีแต่คนอื่นรู้สึกว่าไม่ใช่
ไม่เสีย self เลยเพราะว่ารู้สึกตัวเองมาไกลมากจากเด็กผู้ชายที่ไม่ชอบถ่ายรูป
เออ
วันนี้พยายามถ่ายรูปได้บ่อยผมว่าผมมาไกลมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยพยายามแล้วนะ
เออ
สุดๆแล้วเหมือนกันถ้าไปมากกว่านี้จะไม่ใช่ตัวเองแล้วนะ
อืม
ใช่ซึ่งเราก็คิดว่าแฟนคลับเราไม่น่าอยากให้เราถึงจุดนั้นอะที่เราแบบไม่ใช่ตัวเอง
อืมไม่งั้นพี่ถามแล้วกันวิธีการโพสต์หน้ากับวิธีการโพสต์ที่โชว์ใส่กางเกงขาสั้นอะต่อรู้สึกว่าอันไหนมันคือความมั่นใจสำหรับเรามากที่สุด อย่างบางคนจะโพสต์หน้าแค่หน้าแต่บางคนรู้สึกว่าต่อบอกเอ้ยใส่กางเกงขาสั้นแล้วดูแบบมั่นใจดูเป็นตัวเองสำหรับต่อว่ารูปไหนมันดูโอเคสุด
พี่คิดว่าผมถ่ายรูปเก่งแล้วเนี่ยถามขนาดนั้น ยากจังเลยอ่ะ ผมเป็นคนที่ ส่วนใหญ่รูปมันจะดีเสมอถ้ามีคนชวนถ่ายอะ
เออ
ว่ามาตรงนี้สิมาตรงนี้
เออหมายถึงว่าเขาเขากำหนดให้ว่าเออบริเวณนี้ตรงนี้ตั้ง
แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นแบบสมมติวันหนึ่งเราแบบมี feel เราอยากถ่ายรูปอะ
เออคิดเอง
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยสิอันเนี้ยพังแล้ว
เออ
ไม่น่าจะได้ตามที่ต้องการ
เพราะว่าเราเราเราไม่ได้มี sense ขนาดนั้นที่ว่าตรงนี้มันจะดี
อ่าถ้าแต่เส้นถ่ายรูปที่ต้องดูคนอื่นด้วย
แต่ถ้ารูปดีสุดนะเอาในชีวิตเลยนะรูปแฟนคลับ
อ๋อที่แฟนคลับถ่ายให้คือถ้าแต่ถ้าแฟนคลับเรารู้เขารู้ทุกมุมแล้วว่าของ
เขาจะรู้มุมเราใช่ไหมคะ
มันเหมือนกับว่าถ่ายด้วยความรักอะ
ต่อ
เอาจริงปะ
แล้วเราอะแล้วเราแล้วเรา
เราถ่ายด้วยความตั้งใจ
เราอะไร
คือแบบทุกการกระดิกนิ้วที่มันมาจากความรักรักรักอย่างเงี้ย แล้วแบบเอาจริง
เออ
จะมีใครต้องเลือกรูปให้เราขนาดนี้วะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
เออ
ใช่
เออ
เราถ่ายสิบรูปแฟนคลับถ่ายไปพันรูปเพื่อ
ใช่
เราได้แค่หนึ่งรูป
ใช่
อ่าก็ขอบคุณแฟนคลับว่าขอบคุณที่เลือกรูปที่องศาดี
เออ
ต่อขอย้อนไปรูปขาสั้นค่ะนอกจากสาวๆแล้วมีแบบว่าคอมเมนต์แบบพี่ๆแบบว่า
ฮะ
แบบสายแบบอะไรงี้มาแซวเราบ้างไหมคะ
ใช่ไหนครับ
แบบว่าแบบว่าเป็นพี่ๆแบบสาวๆอะไรเงี้ย อาจจะเราอาจจะแบบว่ามีแบบ
อ๋อ
ชอบเยอะขึ้นมาแซวเราอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแก๊งแก๊งหน้าผมของผมก็เป็นเรื่องปกติครับมันก็แซวกันข้างหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยบอกว่าใส่อีกซี่ใส่อีกชอบอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ใช่
ก็เป็นแบบสไตล์
ไม่แต่ว่าผมว่า ผมไม่ค่อยเจอคนไม่มีมารยาทนะครับเอาตรงๆมันมันเป็นความโชคดีของเรามั้งว่าแบบ ผมไม่ค่อยเจอคนที่แบบเพราะผมรู้สึกว่าการที่ คนมาวิจารณ์รูปร่างหรือมุมหน้าคนอื่นอ่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องมารยาทนิดนึงเหมือนกันอ่ะที่แบบจะมาบอกว่าเฮ้ยมุมนี้ไม่เห็นดีเอ้าแต่ถ้าเราชอบล่ะ
เออ
มันมันเป็นสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ ครับ
รอบหน้าสั้นกว่าสิบหกได้ไหมคะ
ฮะ
สั้นกว่าสิบหกอีกได้ไหมสิบสี่ได้ไหมต่อ
มาอันเนี้ยสุดแล้วพี่ไม่งั้นมัน
ทีละ
ไม่ได้แล้ว ขายาวสี่สิบสี่ ใส่สิบ
เออไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
มันไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะธนภพ
ขอบคุณครับ
ค่ะ